ผมช็อตไปไม่ใช่นะ ใช่หรือเปล่ามันโถ
มันโถ มาเก็บตัวน็อกไป2
<laughs> นะครับผม
kill เลย
ใช่ครับ
มารินมอร์เล่นได้ดีกว่าเมื่อวานนะครับพี่บอลท่านผู้ชมครับแต่ว่ายังไม่ได้แต้มเยอะพอควรนะที่จะขึ้นไปอยู่บนกลางตารางหรือว่าหัวตารางครับ
ครับ แต่ถีบตัวเองขึ้นมาจาก 16 มาอยู่อันดับ 13 14 แล้วแอนแม็กเคนซี่เอาแล้วครับผมยิงไวครับจังหวะนี้แล้วส่งทูเคซี่ฮะออกเกมไปเลยไม่ได้เล่นครับผม
โอ้มาริเกมมิ่งอีกแล้วฮะ
โอ้โห แล้วกำลังจะโดนอีกหนึ่งน็อกดาวน์หรือเปล่าครับผม DMG ปั๊มยาขึ้นมา
โอ้ธนวัฒน์ต้องหลบไปหลังต้นไม้ก่อนครับมุมนี้โดนสแปมรัวๆจากบ๊อบลีอีกหนึ่งคนครับผม
โอ้ถ้าเกิดว่ายังงัดฟอร์มเก่งไม่ได้จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ AG ต้องลงไปเล่น
โอ้มี
แชมเปี้ยนชิพนะครับผมถ้าฟอร์มแบบนี้นี่ โอ้อยู่ไม่ไกลเลยนะผมบอกเลย
คื อธนวัฒน์โดนเคาะมาจากบ๊อบลีอีกเรื่อยๆครึ่งหลอดแล้วธนวัฒน์อีก2นัดขอ2นัดกระสุนหมดก่อนครับบ๊อบลี คืออย่างนี้ครับพี่บอมครับอาจจะแมตช์น้อยก็จริงนะเพราะว่าตอนนี้ผ่านไปทั้งหมด6เกมรวมเกมนี้เป็นเกมที่7ถูกไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
ยังมีโอกาสพักพรุ่งนี้1วัน
ใช่
ได้ไป reset สภาพจิตใจแล้วก็ reset แผนครับ
ใช่ครับผม ต้องกลับมาให้ไวครับผม ถ้าจมอยู่กับฟอร์มแบบนี้นี่หายยาวแน่นอนครับ
ใช่ฮะ โอ้แล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกำลังจะข้ามมาด้านหลังของธนวัฒน์ทีเอสครับ
ธนวัฒน์ทีเวศพยายามจะแยกออกมาตั้งแต่เกมแรกแล้วนะครับผม
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าทำไมถึงตัดสินใจเล่น 1-3 นะครับ
ใช่แต่ว่าตรงนี้ฮะ อาจจะฉกได้1ก็จริงแต่ถ้าเขาเดิน3แบบนี้อาจจะต้องเสียธนวัฒน์เหมือนกันครับ
ใช่ครับผม ต้องดูฮะ
โอ้ยโดนยิงมาจากแอตแทกออลาวเอ็ดดี้โดนแล้วฮะมุมนี้ธนวัฒน์เพิ่งโดนไปครับผมธนวัฒน์เพิ่งโดนไปเอ็ดดี้จุกมาเอ็ดดี้จุกมาขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวโดนอีกตัวหนึ่งเป็นก๊อตแมว
โอ้โห
ยาวๆฮะยาวๆฮะ2-3ก็บอกจะมีน้องหรือเปล่าฮะจะมีน้องหรือเปล่าแล้วเอ็ดดี้ดอกจนได้ผมจากบอดบาร์โอ้โห M16
โอ้โห โอ้โห คือเหลี่ยมนี้อย่างเทพครับผมสำหรับแอทแทกออลาวฮะได้ AG ไป1ได้บุรีรัมย์ไป1ครับผม
โอ
ก็คือมาแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยฮะไม่รู้ว่า
้
AG เขาโดนไปแล้วครับผมมุมนี้
ใช่ครับผมอีกด้านหนึ่งฮะเลลิกไปยิงทางด้านถอยๆจากเกมไปเลยซ้ำอย่างไวครับเมอรินมอหายไปอีกหนึ่งคน
แต่แอทแทกออลาวจากการยิงช็อตนี้นี่ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนี่ใจเย็นมากนะครับผมค่อยๆเคาะค่อยๆจ่ายกระสุนออกไปนะฮะ
ครับผม โกลเด้นแคทครับ2 คนครับซิกแซก
โอ้
อีกด้านหนึ่งเป็นตองเคกติน้อยวีทีครับกลับไปน่าจะ regroup กันอะไรครับแบบนี้ เล่นกักโซนลำบากนะแผนที่ซานฮองครับพี่บอลน้ำชมครับ
ใช่ครับ ลอสซันโตสครับผม อุ้ยแล้วเฟดดี้อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับผม
ใช่ครับเป็นจุดเมื่อสักครู่นี้ที่ fight กันนั่นเอง
ใช่ครับหล่นลงมาอยู่อันดับที่16เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับทางด้านของสอสมพงษ์นะครับ
ใช่ฮะตอนแรกในวันแรกเนี่ยเป็นมารินมอร์นะครับ FW ขับเรืออีกแล้วฮะไม่เข็ด
ไม่เข็ดครับผม
โอ้โห
แต่ว่าเมอร์ลินมอร์ไม่ขับเรือแล้วฮะเมื่อวานนี่
ไม่แล้วฮะ
เจ็ตสกียาวๆนะเป็นมันโถนะครับผม
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วดูการยืนโซนของ Purple Moon ผมไม่ต้องขยับเลยฮะ ยืนโซนหา frag อย่างเดียวครับผมจังหวะนี้
ใช่ครับผมยังอยู่ที่ฮาทินครับหรือว่าเป็นเมืองฟาร์มของพวกเขานั่นเองครับโอ้แล้วขึ้นที่เดิมนะ LW เองด้านหนึ่งลอซันโตสหายไปส่งออกซิเจนลงไปน็อกก็จริงแต่ว่ายังไม่ได้ kill ครับเมอร์ลินมอหายไป2คนเลยครับ
โอ้น่าจะไหลเข้าไปพร้อมกันครับจังหวะนี้ลอสซานโตสพยายามจะต่อต้านแล้วนะครับผมแต่ว่าต้องบอกเลยว่าเฟดดี้เนี่ยดักรออยู่นานแล้วนะครับผม
ครับผมและเทสิก
แล้ว ใช่ครับเหลือคนเดียว
จะมา ครับ
อยู่ไกลๆครับผมฉีกกันเล่นกับมันโถนะครับผม
ต้องเก็บ frag ให้ได้นะครับสัก 3-4 คะแนนก็ยังดีต่อเกมนี้นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเหนื่อยในตอนกลางฤดูกาลนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับเทสซิกครับต้องเนียนๆไป วงกำลังจับเดตในเฟสที่ 1 อีก 5 วินาทีครับ MITS ยังจุ่มอยู่ขอบวงขวาใกล้ๆกับเดทเทดเกมมิ่งครับเราอัปเดตไปที่ซ้ายแน่นอนครับแบบนี้
คล้ายๆเมื่อวานเลยนะครับแต่ว่ากินขวามาเล็กน้อยนะฮะ
ครับผม
QC จุ่มวงอยู่อิลูมิเนตรอบนี้หลังจากที่ตัดสินใจลงไปทางบริเวณแคมป์ชาลีก็อ้อมยาวๆเหมือนกันครับผมแล้วกำลังจะไปทับลายกันกับทางของเมจิกเหมือนกัน
รัฐพานนี้คล้ายๆเดิมนะ3ทีมครับผมเทสิก เฮ้ยไม่มี scope ด้วยครับเป็น iron sight ครับ AKM
ของจัดว่าน้อยนะครับผมกระสุนเพียงแค่ 40/54 เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
อุ้ยต้องถอยก่อนนะเทสิก
โอ้แล้วนี่เขาเดินเคลียร์จริงๆนะ4คนเลยฮะ โอ้แล้ววิ่งแบบนี้
แล้วเห็นแล้วครับผม เป็น flashbang แตกจากทางด้านหลังนะครับผม
แล้วอุ้ยยิงไม่ทันนะมุมนี้โอม
อุ้ยแล้ว4คนไล่ล่าเลยครับผมแต่ถ้าเดินไม่ทันระวังนี่มันโถว่าจะคอสทางด้านข้างได้นะฮะ
ใช่ครับ
ต้องรอดูว่าจะ งัดออกได้หรือเปล่าครับผมสอสมพงษ์กับเมอร์ลินมอร์ช็อตนี้ เทสซิก แหมมาชิดใต้เขาตรงนี้เลยนะครับผม
ใช่ครับเท่ากับว่าไม่มีมุมยิงครับเลลิก
เฮ้ยดักแมน
ทางแมนเห็น
จอเล็กครับผม
เหมือนจะเห็นหรือเปล่า
รอไหลทางด้านของเดเทดอยู่ครับผมเดเทดไหลมาแบบนี้ไม่รู้นะครับผมว่ามีทางด้านดักแมน น่าจะได้ยินเสียงแล้วเจมไปโดนอาร์คโยมัมแล้วซ้ำโดยเวก้ากอตเลยครับผมจังหวะนี้
เทติกยังนิ่งอยู่ฮะดักแมนไม่แน่ใจว่ารู้ตำแหน่งของเทเทเกมนี้เลยดักแมน spot มาจังหวะนี้โดนสวนมายิงไม่ขาดนะดักแมนออกจากเกมไปเลยผม MITS เหลือ3คนแล้วมันโถโดนออกซิเจนเปิดหัวน็อกดาวน์ลงไป
AK มันดีดครับผมจังหวะนี้มันโถก็ตามไปติดๆเหมือนกันครับ
ครับผมแล้วเฟดดี้
แล้วเทสิกไหลมาเรียบร้อยครับผมทีมแรกที่ออกเป็นทางด้านของเมอรินมอร์นั่นเองอันเนฮิเลตของทางด้านของสอสมพงษ์นั่นเอง
ไม่มีแต้มไปครับแล้วเดเทดเกมมิ่งเดิน4มาฮอนโบย่ากับจูริโอ cover กันไม่ได้นะสำหรับมุมนี้เอวันนนไปตัดน้องเอทีเบนได้ตรงนี้ฮอนโบย่าสเปรย์ใส่แฟดแต่ว่าแฟดไม่น้องของจูริโอต้อง rotate เข้ามาช่วยแล้วปาระเบิดจะหยอดมาตรงนี้ไม่มีใครอยู่เลยครับ
รีสอร์ทมีงานแล้วครับผมอีกทางด้านหนึ่งบานาน่าวันโดเอ็กซ์สกอตตัดน็อกดาวน์ลงไป DMG มีซีนแล้วครับผมหลังจากที่ไม่ได้เล่น2เกม อุ้ยแล้วแฟดแม่ขึ้นชั้น2ทันครับผมไม่งั้นนี่หลังฉีกแน่นอน
เดิน ฮอนโบย่า
ฮอนโบย่าเห็นแล้วครับผม
จะล้อมจับและถ้าพีคมานิโอติก้าเก็บตีออกจากเกมไป1 kill ของเพอร์เพิลมูดครับฮอนโบย่าปีนอีกฝั่งหนึ่งออกมาเล่นที่ย่าครับผม ยังไงฮะ
โอ้โหถ้า
โอ้โหยากแล้วครับ
โอ้มีงานแล้วครับผมใช่ครับผม
บูโซนบีบเจ็บด้วยนะถ้าไปกระทบในเฟสที่3แล้วมีการเปิดฉากยิงแฟดยังไง
แฟนหามุมยิงอยู่ครับผม
first aid ค่อนข้างเยอะครับ3อัน
โอ้โหไปพลาดนะดักแมนเปิดจุดแล้วยิงไม่ได้ครับผมเจอเขาสวนมาแล้วโพไทยทางด้านหนึ่งไปส่งนิวติก้าลงไปนอนเหมือนกันฮอนโบย่าเอสกูรูเซียจูริโอยืนไกลกันจัดๆครับผม
คือจุ่มเสียหายทั้งคู่นะแบบนี้ไม่มีผลดีเลยนะครับ
ใช่ครับ ไมตี้ต้องแงะครับจังหวะนี้
และ ไอตี ต้องแงะแต่ว่ายังแงะไม่ได้ผมมาเดิน3เดิน3เลยเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับมุมนี้ไม่เห็นถ้าปีนออกไปทีละคนนี่ตายแน่นอนครับ
ใช่ครับ
แฟดเดินมาเดินเคลียร์มาฮอนโบย่าพีคอยู่ เอ็ดครูเซียผมค่อยๆเถิบขึ้นมาผมเถิบขึ้นมาจะมา cover กับทางด้านฮอนโบย่า
โอ้เสียหายทั้งคู่ครับแบบนี้
เหมือนได้ยินนะปูชิว
ใช่ครับผม
และนี่ฮะเอ็ดครูเซียเปิดจุดมา จูริโอขอด้านหลังแล้วแฟดน็อกดาวน์ลงไปเมลติก้าไหลตายเป็นศพเมลติก้าสวนจูริโอไปเหมือนกันเหลือ2คนครับ MITS
โอ้แล้วเลือดก็ค่อยๆไหลทั้งคู่นะครับผมทั้งเดเทแล้วก็เอเมเทสครับผม โอ้ไม่คุ้มทั้งคู่วะจังหวะนี้สเปรย์ไปเรียบร้อยให้กูเซีย
ได้อีกหนึ่งครับผมแล้วก็ว่าจะเหลือ2-2ที่ยืนอยู่และบูชิวมุมนี้ headshot ใส่เอ็ดคูรูเซียไปฮอนโบย่ามา trade ไว้ทันแล้วเก็บออกจากเกมไปครับผมมีเพียงแค่1 kill ไม้ตีหามุมชุบอยู่ตรงนี้มันติดหลังคาผมมองไม่เห็นฮะ
โอ้โหแล้วแม่กะว่ามาอยู่ใกล้ๆด้านล่างซ้ายนะแต่ว่าตรงนี้ครับผมแล้วเขาขึ้นมาแล้วครับผม
ไม่เห็น เห็นแล้วไม้ตี
1 คิวเท่านั้นครับผมน่าจะไม่พออุ้ยเห็น2คนพอดีครับผมโอ้ flick shot ออกไป
ใช่ครับ
ไมตีเหลือครึ่งหนึ่งครับผมเมโลดิก้าปั๊มยาขึ้นมาได้
ยังไงฮะ โอ้เสียหายทั้งคู่ครับแล้วสุดท้ายจูริโอได้ศพมาเป็นแฟดก่อนจูริโอไหลตายไปเป็นศพของเดเทนเหมือนกันฮอนโบยายังไงวันดุก้าซ้ำเอ็ดคูลูเซียออกจากเกมไป
โอ้พังทั้งคู่ครับแบบนี้
ใช่ฮะ1-2ครับฮอนโบยา
โอ้ทั้งยากระสุนและเลือดนะครับผม
ยังมาก
ไม่ว่าจะมีใครชนะไฟนี้ออกไปก็ถือว่าพังแน่นอน
ใช่ครับแล้วมายัดวันนนท์ครับสำหรับทางด้านแอนตาติกฟอกแล้วเรียบร้อยระเบิดเอจิซ้ำทางด้านวันนนท์น็อกดาวน์ลงไปครับผมขึ้นมาปิดงานเลยฮะเหลือ2คนครับ FW Esport
ได้ครับผมจิโกโยเดินต่อครับผมแหมถ้าช้ากว่านี้อีกนิดเดียวนี่อาจจะโดนระเบิดน็อกดาวน์ลงไปได้ครับผมฮอนโบย่าได้ยินเสียงแล้วครับแต่ว่ามี smoke โปะอยู่นะตรงนี้
โบยา
เห็นไหมเห็นแล้วครับผม
จะเอาอีก1 kill ไปก่อนจะเอาอีก1 kill ได้ไล่ตะโขมานอนทันครับเอลติก้า แล้ว first aid หมด
โอ้แล้วยาหมดครับ ไมตีกับเวโรนิก้ายังมียาอยู่นะครับผมโอ้น่าจะปล่อยไหลตายครับผมใครที่ทายไว้ว่า16นี่รอลุ้นได้เลยนะครับผม
โอ้โห 15 16 16ไม่ลุ้น
15ครับผม
15กับ 14เนี่ยได้ลุ้นแล้วฮะ
ใช่ครับผม
เอาครับ
โอ้โห คือไปค้างไฟกันนานมากนะครับผม
ถูกต้องฮะ อิลูมิเนตครับเดิน3คนมาจุ่ม blue zone ด้านล่างครับผมของวงไป
แต่ถือว่าเดเทคก็คือจิตแข็งนะครับผม ดูฮะแล้ววงหนีไปเรื่อยๆแบบนี้ต่อให้เดเทคงัดทางด้านของ MNS ออกไปได้ก็ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าครับ
ฮอนโบย่าต่อให้ไปเก็บยาจากศพเนี่ยวงต่อไปถ้ามันไปกระทบเนี่ยก็หนักอยู่ดีฮะ
ใช่ครับ
ปั๊มไม่ทันแน่นอนครับ
บอทเซนครับเห็นทางด้านของ ATF นั่นเอง
ใช่ฮะหาทินยังอยู่ได้ครับในเฟสที่3อีก56วินาทีครับวงอัปเดตในเฟสที่4เลยครับ15ทีม48อะไร13นาทีผ่านไปครับ
ด้านหลังมี Attack All Round ครับผม
แต่ว่าฝั่งนี้ถ้าข้ามมาจะเจอบุรีรัมย์รอรับนะครับโนวาด้า
ยืนชิดขอบวงเลยนะฮะบุรีรัมย์หลังจากที่โดนทางด้านของ Attack All Round ต้อนรับไป
ใช่ครับผมแล้วบูโซนบีบมาและ timing ที่โนด้าหันไปพอดีหันไปพอดีแล้วโพแท็ก headshot ใส่ฟาลอสได้แบบนี้ไม่น่ารอดแล้วผมเซเวียฟาลอสไอเดียนจะขับมาชุบและนี่ฮะโนด้าตัดน้องเวก้ากอนเพื่อนเขาข้ามด้านล่างนี่ข้ามสะพานฟรีๆเลยฮะ
โอ้โหกะว่าวิ่งสบายครับผมที่ไหนได้ฮะโนด้าแล้ววันนี้ปืนเคาะอย่างเข้าข้อครับผม
ใช่ครับผมต้องฉีกซ้ายเลยครับอิลูมิเนตเดอะมังซีโซครับ
ใช่ครับผมได้ไป1คิวนะตรงนี้สำหรับบุรีรัมย์
โอ้ท่านหนีมาเจอคิว confirm อีกฮะ โอ้โห
โอ้โหลำบากครับผม บุรีรัมย์ก็ต้องขยับเหมือนกันนะจังหวะนี้แล้ววงกำลังขยับไปตรงไหนครับวงเด้งไปที่โอ้โห แอนตาติกฟ็อกนะครับผม FW ฮะ
วงคล้ายๆเมื่อวานอีกแล้วฮะซานฮอกโอ้โหเหลือเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับผม คือเฟส3เนี่ยเด้งออกขวาเล็กน้อยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยวงนี้กลับไปคล้ายๆเมื่อวานเลย
ครับผม
นะครับผม
แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเดเทคเกมมิ่งกับ MIT ใครจะออกไปก่อนนะครับอันดับที่14และ15นะครับเพราะว่าวงมันดีดหนีมาอีกทีหนึ่งฮะ
ใช่ครับ ก็ยังไม่ออกนะสำหรับทั้งคู่
ครับผม
นะครับผม
แต่เราครับต้อง move เช่นเดียวกับ Armory Gaming ครับรวมไปถึง Golden Cat ครับที่อยู่นอก play zone
AG หลังจากที่โดนตัดไปตอนต้นเกมก็อ้าวและนี่ครับผมเรียบร้อยฮะใครที่ทายไปว่า15ก็ไปรอลุ้นข้อถัดไปได้เลยส่วนเดเทก็ตามไปติดๆเหมือนกันครับผมอย่างที่บอกฮะไม่คุ้มทั้งคู่ครับผม
เสียทั้งคู่ครับตรงนี้ต้องไปลุ้นในเกมสุดท้ายของวันครับสำหรับ MIT และ d a t e Gaming ครับแล้วโดนขอเข้าหัวมาจากเลลี่ครับโพแท็ก แม่ต้องหลบมาก่อนนะผมมีหินใหญ่ให้บังเล่นครับ
ใช่ครับ
เอาเลยครับผมเรลิก นี่พยายามคุมเขาให้ได้โซนกว้างที่สุดเลยครับ
สอสมพงษ์ครับลีลิก
ซานฮอกเกมวันนี้เนี่ยค่อนข้างตึงกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานจะบวกกันตลอดนะครับ
ครับ ด้านบนมีแท็กออราวด้านล่าง MSC นะครับผมหุบเขาลูกนี้ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นสอสมพงษ์นั่นเอง
ครับผม
โอ้ MSC นี่ปล่อยเขาไฟกันไปเลยครับผม
รอยิงในเฟสหลังๆไปและเรเดียนขับเข้ามาแบบนี้เป็นศพของใจคูลอฟ double kill ฮะ
โอ้เจอด่านครับเจอด่านนะด่าน
โอ้หวานเจี๊ยบ
MSC มาดักอยู่ใต้เนินเขานี้ครับผมเป็นหุบเขาตรงนี้นั่นเอง
ใช่ฮะ
โอ้อาจารย์คุณล้อบวกไปอีก2คิวครับผม
แบบนี้น่าจะอยู่ในระดับ top 3 และฟาลอสไปเลยครับเซเวียอีสปอร์ตออกจากสนามไปในอันดับที่ 13 ครับ
ใช่ครับ
ขอฟรีๆอัมรีเกมมิ่งจะมาเล่นด้านหลังของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ผมมาเคมโพแท็กเห็นนะแต่ว่าขอยังไม่ตายครับแม็กโซนัสหลบไปได้และเจเยอร์ตัดน้องโคเน็กซี่ได้ก่อนอีกหนึ่งหน้าหนึ่งและซ้ำโดยเจ้าแมน
ก็เหมือนจะขยับไม่ได้ครับผม ทางด้านของบุรีรัมย์ต้องถอยฮะเหลือก๊อตแมวกับโนวาด้าครับผมด้านหลังมี AG เข้ามาซ้อนแล้วด้วยเหมือนกันครับผม
อุ้ยและดูฮะอิลูมิเนตบุรีรัมย์คิวคอนเฟิร์มจะมาเจอกันฮะ
ใช่ครับบุรีรัมย์เหมือนจะได้บ้านเล่นแต่ว่ามีเจ้าถิ่นนะครับผมตรงนี้แล้ววงมาแบบนี้เซนซีนได้ยินแน่นอนครับ
ได้ยินไหมฮะ
เซนซีนได้ยินแน่นอนอ้าวไม่ได้ยินครับผมเซนซีนไม่ได้ยินแบบนี้มีงานแล้วครับผมยิงน็อกดาวน์ลงไปปาระเบิดมาอุ้ยติดแง่งครับ
ติด น่าจะปล่อยเซนซีนไปครับแบบนี้2คนก็โดนเปิดจุดมาโพแท็กตัดแม็กโซนากระตองเคโนด้าซ้ำไม่ก่อนแม็กโซนาโดนซ้ำจากโพแท็กไปมุมนี้ไหลมาถีไปแล้วอาร์คยัวมอมอีกด้านหนึ่งเลยตัด DMG ได้มุมนี้โนด้าปาระเบิดและโดนเฮจอดไปเจมส์ต้นลักตัดน้องโนด้าเหลือก๊อตแมวคนเดียวและพยายามจะมาปิดงานพยายามจะมาปิดคิวพยายามพีขวามาเห็นแค่หัวได้ไปสวนกลับมาไม่ไหวบุรีรัมย์จบในอันดับที่2ตามด้วยจันโมเมนต์โดนตัดน้องจากบ๊อบลีและออกซิเจนตัดสวิตได้เหมือนกันนะผม
ด้านล่างก็งัดด้านบนก็งัดครับผมจังหวะนี้สอสมพงษ์มาแจมเหมือนกันครับผม QC ถือว่าเสียเจเยอร์ไปแล้วสอสมพงษ์แม่ on fire จริงๆเกมนี้แล้วซ้ำทางด้านของสวิตออกเกมไปเลยครับแต่ว่า AG นี่ออกไปก่อนนะครับผม
เอาฮะมุมนี้ไม่จบตุรบีโดนยัดมา
โอ้
FW โดดแล้ว timing ฝั่งนี้หันไปสะบัดกลับมาน็อกกันไป trade กันมาแล้วสุดท้าย FW ไม่รอดวาลักปิดงานไปฮะจบในอันดับที่10อีโรนิกไปตัดน็อกบ๊อบลี่ชเวกเกอร์ได้ตรงหุบเขาครับ
อย่างที่บอกครับผมเนี่ยจำเป็นต้องงัดกันยับยับครับผมหลังจากที่เงียบกันมานาน Attack All Around กำลังจะงัดกับ GC Protect Knockdown อยู่บอดบัสปอดโปสโมกมาซิกแซกหามุมยิงอยู่เอเมซีไม่ได้ทันระวังหัวเรียบร้อยเลยครับผมแต่ว่าเป็นแท่งของโพแท็กนะฮะออกไปก่อนด้านบนยังไม่จบครับผมเหลือซิกแซกคนเดียว
เฮ้ย จะลื่นไหมฮะ
ด้านล่างจังรอบนี้ออกไปแล้วนะครับผม เพื่อนอาจจะ อู้แล้วต้องกระโดดครับผมอู้ตบมาก่อนครับผมตัวหลอก
โอ้ยศพ มาก่อน
decoy ครับผมเป็น decoy ฮะ
หลอกออกมาแล้วสเปรย์ใส่โดนเจอาร์ล่างสเปรย์มาไม่ได้โดนสวนเข้ามาปั๊ม first aid kit น่าจะทิ้งทางด้านล่างไปแล้ว1 MSC โยชิโดนตัดน็อกจากเลลิกไป
เหลืออีโรนิกคนเดียวต้องงัดกันคาวงแล้วต่อสมงยังไม่จบครับผม10 kill ไปแล้ว
เอาฮะ
โอ้โหแถมโยชิมิบุรีไปอีกหนึ่งครับผมจังหวะนี้ MSC เทียทอนจบอันดับที่8ไป
ตามไปด้วยโกลเด้นแคทอันดับที่7แบบแน่นอนครับผมไม่มีเลือดตัดสินใจโดดลงมา ค่อยๆค่อยๆเถิบค่อยๆเถิบยาหมดต้องมาเก็บยา ไม่ทันแน่ๆครับผมโกลเด้นแคทออกจากสนามไปอันดับที่6ครับอันดับที่7ครับพูดไว้ก่อนเลย
โอ้โห คือกลัวข้อเท้าพลิกครับผมเลยค่อยๆลงฮะแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ครับ
อีกทางด้านหนึ่งนี่ไหลมาแล้วนะครับผมโพโพมูนะด้านขวามีเคซีฮาวมัชรองัดอยู่แล้วเอ็กซ์กอตน่าจะโดนก่อนหรือเปล่าโดนก่อนแต่ว่าไม่ตายครับผมจังหวะนี้เคซียังไง1คำ3 1งัด3เลยหรือเปล่ายิงมายังไม่ตายตัวหนึ่งปล่อยไปเข้าแง่งหินไปได้ตัว2สเปรย์มาเคซีฮาวมัชส่งจัดโมเมนต์ลงไปนอนก่อนเอจิหามุมยิงจากทางด้านข้าง
เฮ้ย
เคาะมายังไม่มี damage ครับผมจัดโมเมนต์ยังไม่มีใครขึ้นมาดึงสเปรย์ไปแม่เกือบได้เหมือนกันครับผมบอสเซนเอสกอตปั๊มยาขึ้นมาบอสเซนอุ้ยขอแทรกหน่อยขอแทรกหน่อยสุดท้ายโดนซ้ำไปโดยเคซีฮามัสเอจิไหลขึ้นมาจากทางด้านหลังเอทีเบนหยอดระเบิดเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้ damage ยังไม่พอ
เอ้ยระเบิดมาแล้วยัดไปเลยเอจีตัดบอลเซนได้เอเจนตัดเจ้าแม่เราจะเกมไปออกซิเจนโอ้ต่อสมพงษ์มาเยอะมากๆครับผมแล้วโอไม่ตัดเอจีอีกด้านหลังเฮ้ย
ยังปิดไม่ได้ เอาจัดๆครับผมเกมนี้ต่อสมพงษ์บอกแล้วครับผมว่าเดายากมากๆฮะ
โอ้ แมตช์แบบนี้นะ
ใช่ครับผมแล้วดูฮะเคซีฮามัสยังล็อกขาดอยู่นะครับผมบอสเซนกับเอ็กซ์กอตยังขยับไม่ได้ด้านบนโอ้แล้วเอจีโดนโอมปิดไปบวกไปอีกหนึ่งฮะตรงนี้สำหรับต่อสมพงษ์
ใช่ครับ
เอเคเข้าข้อจังหวะนี้เอทีเบนยิงแล้วยัดรูเลยหรือเปล่าเอทีเบน
โอ้โห โอ้สกอต
เหลือเอ็กซ์กอตคนเดียวครับผมจังหวะนี้เอทีเบนจะยัดรูเลยหรือเปล่าแต่ว่าขยับออกไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่าเคซีฮามัสเนี่ยเขาล็อกอยู่นะครับผม
ไปไม่ได้ ปิดประตูตีแมว ใช่ ปิดประตูตีแมวฮะจะชุบหรือว่าจะปล่อยตัดสินใจโปะสโมกหนึ่งลูกแล้วชุบ5ทีม15ไหลบูโซนมาเอทีเบนปล่อยเอทีเบนจะไม่ได้คิวตรงนี้นะครับผมบอสเซนไหลมาสุดท้ายเป็นศพแน่นอนครับจากเอทีเบนสกอตจะให้คิวหรือเปล่าเอ็กซ์สกอตตรงนี้ smoke มันจาง smoke มันจางแล้วเรียบร้อยให้คิวเคซีฮาวมัสเพอร์พหมูจบในอันดับที่5ไป
แล้วโอมเห็นแล้วครับผมเคซีฮาวมัสกับทางเอทีเบนนะหลังจากที่ปิดผมพมูได้สเปไปยังไม่ได้ครับผมเคซีฮาวมัสเหลือประมาณ25เท่านั้นเอง
โอมเข้าวง
โอมต้องหาโอ้ย
ตาย
หมุนยาวครับผมแบบนี้งงครับขอแผนที่หน่อยครับผมขอแผนที่หน่อยสุดท้ายเรียบร้อยครับผมมีทางด้านหนึ่งออกซิเจนนะไปได้เจมส์ซ่าน่ารักบวกมาอีกหนึ่งหรือเปล่าจังหวะนี้สำหรับสอสมพงษ์อู้เกมนี้มาดุจริงๆครับผม
โอมตาย ใช่ผมแล้วจะมาตีอีหมูมาแต่ถ้าหมูมาแล้วสเปซใส่อีหมูมาเจ็บหนักมากเคเซียมาสั่งเดินเอทีเบนโดนคอมาจากไกลๆแล้วจะน็อกตุลบีคอยนัดเดียวเคเซียมาลงมาทันอีหมูมาปั๊มเลือดขึ้นมาทันเหมือนกันเคเซียมาโดนตัดน็อกจากเอสสอสมพงษ์ไป
อุ้ย 15 kill ไปแล้วครับผมจังหวะนี้อันดับ16แล้วไง15 kill ไปแล้วครับผม
ใช่ครับผม
โอ้แต่ว่าทางด้านล่างมี MG รอรับอยู่แล้วอีมูมาไปโดนเฟดดี้แต่ว่าทางด้านของเอทีเบนครับผมปิด
เฮ้ย
damage สุดท้ายบวก1ไปเหมือนกันสำหรับอันตติกฟ็อกนะครับผมแต่ว่าจะลงยังไงฮะจังหวะนี้
และวงอัปเดตไปให้กับ เมจิกที่ผมเจอไว้
ใช่ครับผม
เอาฮะเอาเลยครับผม4ทีม8อะไรปั๊มเลือดมามี smoke หมดแล้วด้วยโปะไม่ได้มุมนี้วันหลังเหมือนจะเห็นออกซิเจนนะกวาด scope มาเรื่อยๆครับผม อีกแค่3 kill สาวสมพงษ์จะทำลายสถิติ MSC ได้หรือเปล่าวะวารัก
แต่ว่าค่อนข้างยากครับผมเนี่ยว่าไหลมาออกซิเจนรอดไปได้ด่านแรกแต่ว่าด่าน2ไม่ไหวครับผมอาร์คโยมัมกับซูรบีครับผมช่วยกันส่งทางด้านของสอสมพงษ์ออกจากเกมไปในอันดับที่4นั่นเอง
3ทีมสุดท้ายเมจิกถ้าเขาทำได้จะเป็นการคว้า double แชมป์ในแผนที่เดิมนะครับท่านผู้ชมครับ อางโยมอมคนเดียวโอ้ยนี่มาได้ไงฮะอิลูมิเนตนะพี่บอมท่านผู้ชมดูเอาฮะ
มาได้ไงไม่เท่าไหร่เมื่อกี้ไปแจมคิวได้ด้วยนะครับผม
ครับผม
โอ้ถือว่า timing ดีเหลือเกินครับสำหรับอิลูมิเนตมังสีโสนั่นเอง
3 2 1ฮะ phase ที่8อัปเดตไปให้กับแอนตาติกฟ็อกสแปมยัดอยู่ฮะซูลบีอุแต่ว่าเกมนี้ kill น้อยนะครับเมจิกอีสปอร์ตครับ
ใช่ครับผมเอทีเบนก็รอดไปได้เหมือนกันนะฮะแล้วก่อนที่จะรอดเนี่ยมีแจม damage ไปจากทางด้านของสอสมพงษ์ด้วยนะครับผม
ครับผม
ต้องดูฮะจะขยับยังไงครับผมซูรบีเนี่ยรอเคาะอยู่แล้วนะครับผมตัวหลังมี combo เคาะเหมือนกันวาลักกดมา27 22เหลือ30เท่านั้นเอง มีต้นไม้ให้แวะหลบก่อนนะครับผมแล้วเป็นเนินต่ำรับอยู่นะเอทีเบนน่าจะรอดไปได้นะจังหวะนี้
ใช่ผมเมจิกอีสปอร์ต set smoke มาเป็นวอลจะเคลียร์ space เข้ามาผมบอชิเล่นอีกหนึ่งหลังโดนสแปมมาแต่บอชิหันมาสวนอายุมอมจบเป็นอันดับที่3เหลือ3-2 set smoke อีกหนึ่งลูกผมสำหรับบอชิและส่งสุรบีไปชี้ขอบรั้วก่อนครับ
อาร์โยมาก่อนออกมีทิ้งระเบิดไว้เหมือนกันนะครับผมแหม่ส่ง damage ไปเยอะพอสมควรจิโกโยสเปย์ขึ้นมา7 kill ไปแล้วนะตอนนี้สำหรับแอนตาติกฟ็อกนั่นเองสเปย์ไปแม่แต่ว่าโดนสวนมาเข้าหน้าเกือบหายเหมือนกันครับผมแม่จิโกโย
หุย หุย นอนปั๊มเลือดมาแล้วตัดสินใจเดินเห็นแล้วเห็นในตัวคันแต่กว่า scope มามันติดขอบ scope คูณ2เลยครับตรงนี้ครับสุรบี
มาเล่นกันอยู่หลังทุ่น2ทีมเลยนะครับผมแต่ว่าด้านหลังนี่ยังไงแม่เป็นจิโกโยขึ้นมาแต่ว่าทีเบนโดนสวนไปก่อนและสุดท้ายไม่ไหวครับผมเมจิกอีสปอร์ตคนเยอะกว่า เรียบร้อยครับผมเก็บ chicken dinner ในเกมนี้ไป
สุดยอดนะผมเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำลายสถิติ2 chicken dinner ในแผนที่เดียวนั่นคือซานฮอก2วันเลยครับ
ครับ